สวัสดีครับ
กับผมเด็กชายนาทิพย์มาเกน
ผมเด็กชายนภัส หลิงแก้วครับ
ฉันพาเขาฟองค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงสุกัญญา นิลมนค่ะ
วันนี้เราจะมาทำหม่าล่า หม่าล่าได้ต้นฉบับมาจากประเทศจีนครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำของเราเลยนะครับ
และนี่นะครับคือวิธีผสมซอสหม่าล่า น้ำร้อนนะครับพี่น้อง นี่คือส่วนผสมนะครับ 1. ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ 2. น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ และ 3. น้ำตาล 30 กรัมนะพี่น้อง และนี่คือผมได้ผสมไว้เรียบร้อยแล้ว และนี่นะครับที่ผมพูดไปทั้งหมดผมได้ผสมไว้ในนี้ด้วยแล้ว และก็คนนะพี่น้อง คนจนส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับ ใส่เลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะพี่น้อง ต่อไปนะพี่น้องคือการเสียบไม้ ไม้พี่น้อง แล้วก็ปลาบึกพี่น้อง ได้ไปแล้วนะครับพี่น้อง 1 ไม้ ได้ไปแล้วนะครับพี่น้องปลาหมึกนะครับ แล้วมาก่อไฟกันนะครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องไฟอ่ะ
มาทาน้ำมันเพื่อย่างปลาหมึกกันค่ะ
ทาพริกหม่าล่าแล้วก็มาเตรียมย่างกันนะคะ
มึงหาอะไรคือสีแดงมาเลยนะมึงเอาไปช่วยน้ำมันนี่
What's in? No.
Hey, Ele, you counting up.
All she want is love, but she know that love hurts. No telling about what it was.
นี่นะครับทุกคนหม่าล่าสุกแล้ว ที่ทุกคนเห็นว่ามันดำๆเนี่ยมันคือพริกที่ไหม้นะครับ เนื่องจากว่าผมชอบกินเผ็ดและผมก็ทาพริกเยอะ จ้ะอิสตากิมา อร่อยพี่น้อง กินเยอะๆละ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
เอ็นล้วนอ่ะ
อร่อยไหมครับ
สุดยอด
อร่อยครับ